เดี๋ยวฉันจัดการเจ้าหมอนั่นเอง ส่วนพวกนายไปหาเพื่อนๆเถอะนะ เออ ดูกันสิลำพังนายคนเดียวนะ
โยโฮยโยโฮยโยโฮยโฮย
โยโฮยเหรอ
โยโฮยโยโฮยโยโฮย เป็นหัวขโมยสุดจิตผู้ที่เดินทางตามหาสมบัติที่อยู่แต่ทั่วแต่ท้องทะเล เป็นหัวขโมยสุดโคผู้ที่เดินทางไปโลกสู่แสนอิสระบนโลกแสนวิจิตร เฮ้ยเดี๋ยวคุณซอกทำไมผมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ
แล้วคำศัพท์ของคานาดากับลิกกี้ล่ะ
รู้สึกว่าต้องใช้เวลาอีกนานแล้วนะ แต่ก็นะอยู่ในร่างของนี้แล้วก็รู้สึกสบายเหมือนกันนะเนี่ย
แต่พ่อนายเถอะทำไมถึงปลดปล่อยโลกแต่ละโลกได้แล้วล่ะ ค่อยๆคุยค่อยๆจากกันได้แต่ก่อนอื่นเราต้องมากำจัดบาราชิทาร่าก่อน
โอ้โหกลับมาตายถึงที่เลยยังไง
ก็เพราะว่าฉันไม่หนี้ใครกับนายไงเล่า ไคโตะนายไม่ใช่ว่านายก็มีหนี้แค้นกับอิจิรุเด้ไม่ใช่เหรอ
ใครต่อ
ขอบใจแบบสุดขีดพลังนะ เฮ้ย ลุยกันเลยสเตซิซ่า เชนทูไคอากูเชน เฮ้เฮ้หนึ่งสองปราชิทาต้องตัวสุดท้ายเฮ้เฮ้หนึ่งสองเพราะของคนนี้เก่งกว่าใครใคร ฮึบเอ้ยพลังโจรสลัด ถูไคเซอร์ พลังความมืดสเตซีซ่า เฮ้อ ฮ่า ฮ่า นี่ไง ฮ่า หายฮ่า
นี่ไงนี่ไว้
โถ่ เซนไคเซอร์โอ้ย
นี่ครับคือพอดีว่าผมไปเจอว่า
ว้ายอันนี้มันซื้อของเซนไคเจอร์นี่นะ เอาล่ะเราจะช่วยพวกเขากันอ่ะครับครับ เอ้ยแล้วมันใช้ไงวะเอ้ยใช้ไงวะเอ้ยวายนี่วาย
ว้ายโอ้ย